ไปลุยเลยครับผม
เชื่อเล่นลามีน่า
ใช่
ไม่ฝัน
อะไร
ไม่ฝัน
ฉีกไม่ได้วันเลย
ปาของปัน
เอาหันไปลงไม่ฉันบ้างเลย
ไม่ฝัน มันหนาว
นอนทำอะไรอะนอนหรือว่าดูโทรศัพท์
ก็นอน ดูโทรศัพท์
ทำไมต้องคุมโปง
โถเมื่อกี้ไม่ได้นอนเมื่อกี้ผมเฉยๆมันหนาวอ่ะ
ปานเก็บของเล่นก่อน แม่จะได้นอนด้วยลูก
หลับแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่นานดูน้องนี่เก็บของเล่นก่อน
สวย ป่ายังดุ ไอ้แพนด้ามากูกลับกูกลับมาช่วยก่อน เกี่ยวได้สักดอกก็สวยแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยจะตายเหมือนกันเออตาย
เอ้ยโอเคสวย เยสเคเอาเรื่องสุรัตน์ อ่ะกูกลับก็ได้กลับก็ได้
เสียดายเลือดน้อยกว่ามันนิดนึง
<laughs> เกือบหล่อแล้ว
ถ้าไม่ถ้าเลือดพอถ้าเลือดพอๆมันนะมันตาย
อื
เราไม่ตายหรอก
ม ไปลุยต่อเลย
จังหวะมันทิ่มท่าท่าสองแล้วมันดูดเลือดไง
อืม
เดี๋ยว
กินยาก็เหรอ
ไม่กินนะไม่ได้เป็นอะไรเท่าไหร่
อ้าว
ไม่ใช่จะกินไหมจะได้
กินกระชายหนึ่งอะไรโจรหนึ่ง
ใช่จริง
วิตามินหนึ่ง
ไปต้มเหรอ
<laughs> นี่ไงนี่ไงอุ้ยนาตาย่าแรง
มากเอาเถอะ
โอ้โห เกือบ
ไปเติมนะ
เออไม่เติมไม่เติมโอเค ไม่เกือบเฟล
พอก่อนพอสี่แล้วเราก็สู้มันยาก
โอ้ยเออลอกกูโดน สี่แล้วถึงจะห้าวได้นะ เฮ้ยแต่ต้นเกมเร็วมากกูว่า damage มันเยอะมึงรับไหวใช่ไหม
ไว้ เดี๋ยวมานะ
จ้ะ เอาเรื่องเลยครับ
แต่ถ้าพอสี่ไปแล้วก็จะสู้มันยากหน่อยแต่ต้องเราจะสู้มันได้ตอนเรามีเกาะเกาะไฟแล้วอ่ะ
อืม อืม
ถ้ามีเกาะไฟเราไม่กลัวหรอก แต่เหมือนมันพยายามจะออกตัดเลือดนะ เพราะว่าเรียวม้ามันก็มีดูดเลือดไง
อ่าใช่ใช่ ไอ้เหี้ยกูตัวกูลั่นไอ้ห่าออกจากพุ่มเฉย
เราแฝงตรงนี้ ออกมาไม่เอาออกจาก
อื้อหือเทลสาวได้ไม่แรงต้นเกมอยู่โอเค อื้อหือป่ากูมาช้าไปหน่อย เพื่อนไม่เติมนะมึง เพื่อนไม่เติมนะมึง
แต่โรงพยาบาลเราพูดถึงมันก็ยังดีนะ
อืม
คนที่บ้านกลัวเป็นมาตั้งอาทิตย์สองอาทิตย์ยังไม่ได้ไปหาหมอเลยนะ
อืม อืม
เออ
สองอาทิตย์หายเองแล้วมั้งเนี่ย
ไปหา ไปหามาแล้วอาทิตย์กว่าแล้วอ่ะ
อืม
หมอยังไม่ได้ยาจากหมอสักเม็ด ไอ้
<laughs> ดูแลตัวเองกันไป
นั่นก็แปลกอ่ะ มีแต่แม่กลัวไปของไม่ให้ไงพวกฟ้าอะไรโจรยาอะไรเงี้ย
อืม
ที่แรกกูนึกว่าหัวหน้าจะไม่ให้กูหยุดไง
อืม
ไม่ให้หยุดกูก็ไม่ได้ว่าอะไรนะเว้ย เพราะว่ากูก็ไปอยู่แล้วไง
อืม
แต่นี้ให้หยุดเขาให้หยุดอาทิตย์หนึ่ง
อืม
ทำไมเรียวมาไม่เล่นอย่างเงี้ยเล่นไม่ซื่อเฮียตีป้อม
<laughs> นี่กู้เลยครับ
เล่นไม่ซื่อกูเองนะเรียวมะ
อืม
เล่นไม่ซื่อกูเองนะเรียวมะ มึงเล่นไม่ซื่อกูเองนะเรียวมะ
<laughs> มา
ป่ามาป่ามา
เอ้ย
ป่ามันอะมา
เย้ย โอ้ยนาตยาเอ้ยรอดเว้ยรอดเฉยรอดเฉย เอาดิกูเดินแบบเลือดน้อยๆมายั่วเลยเนี่ย
ไม่รู้บอก ประมาณเก้าโมงสิบสิบโมงอ่ะ
ใครทำ
มันบอกเดี๋ยวมันจะเข้ามาร้านให้โทรไปหามัน เร็วมานะเมื่อกี้ถ้ามีกระโดดหรือมีหมุนแม่งตายไอ้ที่ไม่ไม่มีป่าแม่งมาก่อน
อืม
ดูที่น้องหัก
เดี๋ยวเช่น
พี่ป่าเราแม่งดีกว่าป่ามันวะ
เออป่าเรานี่เอาเรื่องเหมือนกันนะ
เออเอาเรื่องอยู่
แล้วสิเอาอะไรไปปั่นจมูก เอาอะไรไปปั่น ทำอะไร
หู มันหู
ไม่เอาเดี๋ยวเลือดไหลเดี๋ยวผีแทงหูหรอกก่อน
มีเรื่องหูมิดอ่ะ
มีเจ้ เอาไปเก็บเลย
อ้าวเฮ้ยเฮ้ยได้ป้อมฟรี
เดี๋ยวเดี๋ยวหูแตกหาเรื่องไปโรงพยาบาลไม่มีโรงพยาบาลไหนรับด้วย
<laughs> ลัตยาเล่นงี้ก็ตายดีครับ อ้าวไวโอเอาเหรอ
มันไม่ใช่เสื้อแม่ ใช่ไหม
เชื่อใครเรา
เฮ้ยลิกเตอร์ลิกเตอร์มา
หรอ
ไม่ได้สีทำ
เสื้อโก้
อุ้ยเขาไม่ได้กูต้องถอยกูต้องถอย
จะเชื่อก็ได้ไง แม่ ก็เลยนี่เชื่อแม่ใช่ไหม
ไม่รู้
มาแกงก้ากูนี่ เข้าสุดอีก สวยสุรัตน์เร็วมาอยู่กลาง
อะไรถ้าแมวหาย
ไหนต่อเลขนิดแล้วนะ
เนี่ยน่าจะ
อ่ะ อะไรถ้าแมวหายเป็นวิธีโบราณแล้วหม้อมาเข้าหัวใช่ไหมแล้วก็เรียกตะโกนเรียกชื่อแมว
มารัดกูมาซ้อนละ
ตัวย่ามานะตัวย่าแรง
เกี่ยวไม่โดน ถอยเลยก็ได้เดี๋ยวตัดคลิปก่อนปะเออตัดไม่ตัดดีกว่ากูถอยละ กันเทลก่อน
แมวเป็นแมวแล้ว
เดี๋ยวนี้เราเล่น offlane นะเราไม่ค่อยเติมเลย
อืม <laughs> เล่นแบบโง่ๆ
เพราะว่าเรารู้แล้วถ้า เออเพราะว่าเรารู้ว่าถ้าเล่น offlane ไอ้เหี้ยมัน มันเติมก็ดีแหละแต่ถ้ามันดันแยกกันได้มันถึงเล่นตัวแยกกันกันเยอะไงนะ
ใช่ใช่
แบบเราไม่ไปเลย
โอ้ยเทลกูโหด อือหือเสียดาย
แต่นี่เนี่ย
เฮ้ยเออรอกูแม่ปากกูชอบมาตอนตลาดวายเนี่ย <laughs> มันก็เล่นดีนะ <laughs> แต่มันเหมือนเขาเติมไฟช้าไปหน่อยเฮ้ยรันไปหาระวังนะ
ตัวเดียวไหวอยู่
สองตัวครับผมแต่ได้ป้อมอยู่ เย็ดเคโคตรเฟี้ยวโดดข้ามมาเฉย
วางไว้ก่อนดิ
เฮ้ยลิกเตอร์ เกี่ยว
เอ้ย ตัดปั๊บตัดปั๊บ
อืมเกี่ยวติดเออโอเค โหยแพนด้าเข้ากู
ไปฮิวแล้วฮิวแล้วฮิวแล้วได้เชิด
โอ้ยกูตายนานแล้ว
อ่าแล้วคนข้างๆกูใครวะ
<laughs> มาแกงก้ากับไอ้นั่นเทลเออ
อ๋อเทวนาถ
skin มัน <laughs> ไอ้นี่ไป
กูนึกว่ามึง
เออ skin มันพิ้วๆหน่อยเอ้ยเรียวมาเข้าหลังโอ้ยเชี่ยเทลเดินรอดเฉย เอาไม่รอดนี่วะ เฮ้ยรัดสามตัวดักมึงงั้นระวังนะ
กูก็ไม่รอดเหมือนกันอ่ะ
เฮ้ยรอด
ป่ามา
รอดเฉย
ผมที่
เย็ดเข้ป่าซ้อนเออพอดีเลย อุ้ยป่าได้ตีป้อมเลย กีบเข้าพอดี โคตรเฟี้ยว ถอย
อีกป้อมได้ไหม
ถอยมังกรไหม มันมีแต่ตัว damage นะกูเปิดมังกรให้ดีกว่า เอ้ยแต่กูไม่มี damage กูไปเคลียร์ creep บนดีกว่า
เดี๋ยวป่ามันตัดคลิปอยู่
เดี๋ยวไล่ไล่เลนบนดีกว่า
กูนี่ไหมนึกถึงพ่อแล้วขำใหญ่วิตามินซี
ทำไมวะ
วิตามินซีที่กูกินกันอะ
อ่าแล้ว
มันเป็นวิตาวิตามินซีกินกินกินเลยไม่ใช่อม
อืม
วิตามินซีพันอะ
อ๋อ <laughs> เข้าใจแล้วเออเป็นวิตามินซีแบบกินไม่ใช่แบบที่เด็กอมเล่นอย่างนั้นเนี่ย
เออเม็ดใหญ่อะ
อุ้ยมันติดขมหน่อยนะเว้ยอย่างนั้นอะ แบบที่กินเลยอะถ้าไป
แต่พ่อกูก็พ่อกูเขาไปอมไอ้เหี้ย
อุ้ยโคตรขมเลยนะ
กูไปนึกถึงเรื่องคำเลยผมที่หายอะ ไอ้ดาวบอกพ่อเข้าไปอม กูถึงว่าเป็นโควิดอะ
สวยเย็ดเข้
กระปุกละสามร้อยพวกเล่นอมซะ
<laughs> ขมคอเลย <laughs> คือ
เออกูถึงว่าเป็นโควิดคนอื่นเขากินกันพวกกูกินกันทุกวันอะ
คือมันมีความเปรี้ยวอยู่นิดนึงเว้ย เออมันเปรี้ยวนิดนึงแต่คือมันเป็นความเคี้ยวเปรี้ยวที่ติดขมอ่ะ มันขมนำเออแล้วเปรี้ยว ติดอยู่นิดหน่อยอ่ะ เฮ้ยเอาป้อมล่างป้อมล่างเออ
หิวให้หิวให้อ่ะ
นี่หน้ากูนี่ก็เอาเรื่องกันจ้านี้
อืมเอาเรื่องเอาเรื่อง
เออเกี่ยวสวยๆได้หลายรอบเหมือนกันนะ
กูไม่รวมไฟไม่รวมอะไรเลยคะแนนน้อยที่ผายแน่
เอ้ยไม่ใช่ปัญหาได้ดาวก็จบครับผม